ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสีทำ
ไม่เอาค่ะพี่ขอบคุณค่ะไม่เอาไม่เอาหนูจะลดความอ้วนพี่
นะ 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 นี่ ไม่กินอะไรมา สามสี่ วันแล้วท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าน้องออเนี่ยอยากจะผอมๆอยู่แล้วเนี่ยนะ ไม่กินอะไรยิ่งผอมลงไปอีก
อยากผอมกว่านี้ค่ะ
อยากผอมกว่านี้ด้วยใช้วิธีลดอาหาร ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า วันนี้ Did you know คุณรู้หรือไม่หาคำตอบเรื่องนี้ดีกว่าว่า จริงๆแล้วคุณผู้หญิงที่ลดความอ้วนด้วยการอดอาหาร เป็นวิธีที่ถูกหรือเปล่า แล้วก็คำถามต่อมาก็คือว่าถ้าเกิดเราอดอาหารจะอดได้กี่วัน และอะไรจะเกิดขึ้นกับร่างกายของเรา อยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะ
ดูช่วงหน้าเลย แล้วเธอจะรู้ว่าเธอต้องกินข้าว
Did you know
ถ้าขาดน้ำเราจะอยู่ได้ประมาณ สามถึงแปด วัน แต่ถ้าขาดอาหาร คนส่วนใหญ่จะอยู่ได้ สอง เดือนโดยประมาณ แล้วเกิดอะไรขึ้นขณะร่างกายของเราขาดอาหาร คำตอบคือร่างกายเราจะมีกระบวนการในการหาทางต่อสู้หรือยื้อเวลาเพื่อที่จะทำให้อยู่รอดได้ด้วยการใช้พลังงานสำรอง ซึ่งก็จะมีลำดับดังนี้ค่ะ ในภาวะที่ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอ เซลล์จะใช้คาร์โบไฮเดรตในการสร้างพลังงานเป็นอันดับแรก เพราะจะสลายให้เป็นพลังงานได้เร็วที่สุด โดยการย่อยให้เป็นน้ำตาลกลูโคส ซึ่งเป็นพลังงานหลัก และจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดทันที และส่วนหนึ่งจะถูกเก็บไว้ในตับและในกล้ามเนื้อในรูปของไกลโคเจน แต่พลังงานจากน้ำตาลกลูโคสนี้จะถูกเผาผลาญหมดไปในเวลาประมาณ หก ชั่วโมง ซึ่งก็เป็นเวลาที่เราจะรู้สึกหิวอีกครั้ง หรือเริ่มหงุดหงิดสมองตื้อ และหลังจากที่แหล่งพลังงานแหล่งแรกหมดไปแล้ว และยังมีการอดอาหารต่อไปอีกประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือ สาม วัน ขั้นตอนต่อไป ร่างกายของเราก็จะดึงเอากรดไขมันมาใช้ ซึ่งในระหว่างการเผาผลาญไขมัน กรดไขมันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสารประเภทคีโตน ซึ่งเกิดขึ้นที่ตับ จากนั้นจะถูกส่งไปยังหัวใจ สมองและเนื้อเยื่อต่างๆ เพื่อใช้เป็นแหล่งพลังงานระหว่างการอดอาหาร หลังจากการขาดอาหารผ่านไป สาม วัน กรดไขมันจะนำมาถูกใช้จนหมด ร่างกายจะเอาแหล่งพลังงานแหล่งสุดท้ายที่มีอยู่มาใช้ก็คือโปรตีน ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในกล้ามเนื้อ กระดูก ผิวหนัง แล้วก็เส้นผม โดยเซลล์ในร่างกายจะย่อยโปรตีนเป็นกรดอะมิโนเข้าสู่กระแสเลือด และถูกเปลี่ยนเป็นกลูโคสอีกทีที่ตับ ทำให้สมองเรายังทำงานอยู่ได้ การที่ร่างกายนำเอาโปรตีนซึ่งเป็นพลังงานแหล่งสุดท้ายมาใช้นี่เอง มวลกล้ามเนื้อของเราจะค่อยๆลีบย่อยสลายไป ทำให้ร่างกายซูบผอมอ่อนเพลีย และถ้ายังไม่ได้อาหารเลย เราก็จะเสียชีวิตในที่สุดค่ะ แหมพอดูจบแล้วอยากกินใช่ไหมบอกแล้วว่าอย่าอดคุณผู้หญิงขาอดอาหารนะไม่ดี เพราะว่าอดไปนานๆเนี่ยร่างกายเขาจะดึงไขมันโปรตีนออกมาในที่สุดเราก็จะเสียชีวิต แต่ว่าเวลาจะเลือกรับประทานก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ไม่ต้องกินเยอะที่สำคัญคือซื้อกินเองด้วยไม่ต้องมายุ่งกับพี่ น้องออนี่ใส่ไม่ดี Did you know คุณรู้หรือไม่วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ติดตามรายการของเราได้ย้อนหลังที่ช่อง YouTube มีรายการย้อนหลังดูเยอะมากเลย แล้วก็รายการใหม่ของเรานะคะ Did you know Show ทางช่อง สาม เอส ดี แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมง แล้วก็เขียนจดหมายมาถึงเราเหมือนเดิม อีเมล รวมถึง Facebook ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนไปกินซะ มีตังค์ปะ ไปไปไม่เอา
Did you know คุณรู้หรือไม่